สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชยากรศรีแก้วเลขที่1
ผมนายนาทีพุ่มหลิ่งเลขที่ 12
ดิฉันนางสาวพัชมาศรีเจริญเลขที่ 49
พวกเรามาจากภาควิชาภาษาอังกฤษคณะศิลปศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยรังสิตกลุ่ม 62 ครับ
วันนี้พวกเราจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง การจัดทำรายงานเรื่องพระไตรปิฎกฉบับบาลีสยามรัฐค่ะ
ในการจัดทำรายงานเล่มนี้ ในกลุ่มเรามีกัน 3 คน จึงแบ่งเป็น 3 ขั้นตอน คือ 1. ผมจะทำหน้าที่หาข้อมูลต่างๆ รายละเอียดปลีกย่อย และจัดรูปแบบเนื้อหาให้เข้าเป็นขั้นตอนเดียวกัน แต่มันจะมีปัญหาอยู่ว่าเนื้อหาน้อย จึงจำเป็นต้องหาจากหลายเว็บไซต์ และต้องนำมาอ่านอีกครั้ง เพื่อให้เนื้อหาไม่ซ้ำกัน
ดิฉันเป็นคนคอยรวบรวมต่อจากขั้นตอนแรกและนำมาพิมพ์ค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายคือการจัดรูปเล่มและหาข้อบกพร่องของรายงานค่ะ ซึ่งดิฉันได้รับหน้าที่ในส่วนนี้ ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำรายงานคือทำให้เข้าใจธรรมะลึกซึ้งยิ่งขึ้น และทำให้มีความสามัคคีภายในกลุ่มค่ะ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณอาจารย์สายใจทองเนียมที่คอยให้คำแนะนำทำให้รายงานชิ้นนี้เสร็จโดยสมบูรณ์ขอขอบคุณเว็บไซต์ Google ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ